ขอน้อมส่งเสด็จสู่สวรรคาลัย ข้าพระพุทธเจ้าในนามบริษัทดีพนรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้าจำกัด ขออนุญาต ทำหน้าที่ ไลฟ์แนะนำสินค้าครับ สวัสดีครับผมเอก ดี พี อาร์ นะครับก็พบกันนะครับอีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับวันนี้ อยากจะแนะนำนะครับสินค้า เป็นรถอีโคคาร์นะครับสายประหยัดน้ำมันแล้วก็เป็นรถที่น่าใช้ตอบโจทย์ ในการใช้ในชีวิตประจำวันเป็นอย่างดีนะครับปะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ รถคันนี้นะครับปี สองพันสิบห้า กับ Nissan Almera นะครับ หนึ่งจุดสอง ซี วี ที เป็นเกียร์ออโต้นะครับถือว่าเป็นตัว Minor Change แล้วนะครับคันนี้นะครับสวยๆเลยแล้วก็ที่สำคัญนะฮะคันนี้บอดี้ตัวถังเดิมมากๆนะครับสเกิร์ตรอบคันนะครับไฟหน้าสวยๆเลยนี่คือเอกลักษณ์นะฮะของ Almera นะครับไฟหน้าจะดวงใหญ่นะครับแล้วก็สว่างชัดเจนนะครับมาพร้อมกับล้อแม็กนะครับเป็นล้อของ Almera แท้เลยขอบ สิบห้า นะครับสวยๆนะครับ วันนี้นะฮะต้องดูกันให้จบคลิปเลยนะครับเพราะว่าเป็นรถที่น่าใช้มากๆแล้วก็อเนกประสงค์นะครับเป็นรถที่บอดี้ใหญ่ นะครับแล้วก็ภายในกว้างขวาง แต่ทำไมถึงเขาเรียกว่าอีโคคาร์นะครับเหตุผลก็คือว่า มันเป็นเครื่องยนต์แค่ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวพาชมรอบคันกันนะครับมาพร้อมกับนะครับนี่ฮะกันศาสตร์นะครับรอบคันสวยๆนะฮะตีตราอัลเมร่าเลยนะครับ คิ้ว นะครับขอบยางนะครับขอบกระจกนะครับสวยงามมากรถคันนี้นะฮะ ดูให้ดีครับน่าจะ จอดในร่ม ส่วนใหญ่เลยเพราะว่าสี สวยงามนะครับเงาแวบนะครับรอบคันเลยนะครับ ใครสนใจนะครับคันนี้อยากจะให้มาชมนะครับเซ็นเซอร์นะครับรอบคันนะครับแล้วก็มาพร้อมกับอ่าเขาเรียกว่าสปอยเลอร์หลังนะครับสวยๆแล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะฮะ ภายในนะครับที่ว่ารถมันกว้างขวางนั้นนะครับเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ นี่ฮะ ขออนุญาตเปิดนะครับ ภายในเนี่ยบอกเลยว่ากว้าง มากๆนะครับแผงประตูเนี่ยนะครับ จุดเด่นนะครับคันนี้นะครับมองดูดูดีๆนะฮะมันเป็นแผงประตูปั๊ม ทำไมผมถึงบอกอย่างนั้นนะครับมันเป็นพลาสติกนะฮะทั้งหมดเลย นะครับไม่มีหนังนะครับจุดเด่นก็คือว่าทำความสะอาดง่ายแล้วก็ทนทานนะครับอ่ะดูภายในครับ นี่ครับ คอนโซลสวยๆนะครับช่องแอร์นะครับไม่มีแตกหักนะครับจอ Android นะครับมาพร้อมกับเกียร์ออโต้เบาะหนังทรงเดิมของเขาเลยเห็นไหมฮะ ภายในนะครับกว้าง มากๆเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันต่อเลยนะครับ นี่ฮะหลังซ้ายนะครับ สวยๆนะครับเดิมๆเลยนะครับแล้วก็จุดเด่นของ Almera นะครับก็คือว่าภายในเนี่ยโดดเด่นในเรื่องของความกว้างขวางนะครับภายในห้องโดยสารนะครับผมอ่ะไป เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะครับ ใครสนใจนะครับวันนี้นะฮะคลิปนี้ต้องดูกันให้จบนะครับเพราะว่า เรามีราคาพิเศษให้นะครับในช่วงท้ายรายการนะครับ อ่านี่ฮะ แผงประตูนะครับกุญแจรีโมทนะครับสวิตช์ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับ กระจกมองข้างนะครับทั้งปรับแล้วก็พับไฟฟ้านะครับ พวงมาลัย power มาพร้อมกับ แอร์แบ็กนะฮะสวยๆเลยนะคันนี้นะต้องบอกเลยว่าสภาพกริบเลยนะครับเจ้าของเขารักษามากพอสมควรนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะฮะ ด้านหลังกันนะครับหลังขวานะครับนี่ฮะ รถสวยสะอาดนะครับเดิมๆเลยนะครับคันนี้นะฮะบอกได้เลยว่าประหยัดน้ำมันน่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลต่อลิตรนะครับนี่ฮะสภาพนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันนะครับว่าสามารถที่จะบรรทุกของได้เยอะไหมนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนี่ฮะ โอ้โหนะครับดูครับกว้างขวางเลยนะครับสภาพสวยจริงๆนะครับคันนี้เห็นไหมฮะ ใส่ของได้แบบเยอะเลยนะครับ แม่แรงนะฮะคันนี้นะครับแม่แรงที่คันล้อนะครับยางอะไรนะครับอยู่ครบเลย นะครับผมโอเคนะครับก็เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันต่อนะครับ ชึบอ่า มาดูเครื่องยนต์นะครับ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะครับว่าหน้าตานะฮะเขาจะเป็นอย่างไรนะครับนี่ฮะ สามสูบนะฮะประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับ เครื่องไม่มีสะดุดไม่มีสั่นนะครับเราลองเทสทางไกลต่างจังหวัดแล้วนะครับรู้สึกว่ามีความมั่นใจมากนะฮะคันนี้ นี่ฮะ เพจเดิมๆเลยนะครับผม ใครสนใจก็แอดบ้านเขียวกันเข้ามานะนี่ครับ คานหน้าเดิมๆนะครับ สวยๆครับซอกนะครับ ตรงบริเวณนะครับเบ้าโช้คก็เดิมๆนะครับ รถคันนี้ครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่ออย่างแน่นอนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มาฟังราคากันให้ชัดๆนะครับคันนี้นะครับ รถ Nissan Almera นะครับปี สองพันสิบห้า ใครสนใจนะครับ ราคาเราเปิดที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทกับยอดผ่อนนะครับอยู่ที่ประมาณ สองพันเก้าร้อย บาทตลอดสัญญาใครสนใจครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า สายด่วนพี่พันธ์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า สายด่วนพี่พันธ์นะครับพิกัดของร้านนะครับถนนรามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบสี่เขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับ add ไลน์มาได้เลยนะครับ at sign ดี พี อาร์ หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะฮะคลิปนี้นะฮะ ต้องจบแน่นอนนะฮะใครที่สนใจอยากจะได้รถแบบอเนกประสงค์แต่ประหยัดน้ำมันจัดเลยครับคันนี้วันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับ